เออ ลุงก็นั่งอยู่บนค่าคงที่เหมือนกัน อยู่บนก็ได้อยู่ในก็ได้อะ บอกว่าอยู่บนค่าคงที่ก็ได้ ถ้าบนค่าคงที่ก็เหมือนกับนั่งอยู่แผ่นกระดานแผ่นหนึ่งที่มันต่อเรียบถึงกันอย่างเงี้ย งงมันแค่ไม่งงมั้งเออ
งงครับ
เงี้ยงงอีกงงก็ดีอ่ะถ้างั้นนะ <chuckles> อ้าวงงน่ะดีเออ
ก็เหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกว่าหาหลักฐานน่ะ
เออ อืม
ถ้ายังหาหลักฐานอยู่แสดงว่าไม่จริงนะ
ใช่ยังหาไม่เจอ
อันนี้พูดเรื่องจริง อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆ
<laughs>
ถ้ายังหาหลักฐานอยู่มันไม่จริง อันนี้ก็งงนะ
เออ เออ
งงหรือเปล่าลุงอ่ะ
เออ
ถ้าเรายังหาหลักฐานอยู่อ่ะ
ใช่ก็ไป
นี่แค่
ยังหาอยู่มันยังไม่จริง
ครับ
ก็ยังหายังหาอย่างมันหายังหาตัวจริงแท้มันยังไม่เจอ
เราไม่เชื่อน่ะดีแล้ว
ถูกต้อง
ขนาดว่ามีต้นทุนของความไม่เชื่อยังตามหาหลักฐานอีก
อืม
ยอกย้อนตัวเองก็ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะ
<laughs>
จนยอดย้อนเอาภาษาสองภาษาแล้วนะ
เออ ใช
เออ่ไม่เชื่อมันดีอยู่แล้ว เอ้า เหมือนพูดขอโทษนะฮะ พูดไม่จริงกับตัวเองอ่ะเพราะหาหลักฐาน
เออ อืม
เออในเมื่อไม่เชื่อก็โอเคก็น่าจะจบ
อืม อืม
นี่แต่
<chuckles>
เชื่อหรอกแต่ต้องมีหลักฐานก่อน เอ้า
อืม
แสดงว่าอยู่กับกลุ่มความเชื่อ
ใช่
มันจนแน่นมาก
ครับ ก็แน่นมากฮะเรื่องของ